พูดดังไม่ได้แต่ก็พูดนี้เราอยู่ที่แก่นมะกรูดแล้ว เรากำลังจะลงไปถ่ายรูป ซึ่งฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย เก็บกำลังใจอะไรก่อน คือคนแบบคนมาโหฬารเลย แก่นมะกรูดหนาวสุดในสยามก็ถามว่าหนาวไหมก็หนาวอยู่นะ หนาวแบบพอทนได้ ไม่ได้หนาวอะไรขนาดนั้นมันเย็นๆ
เย็นเย็นสิบโมงแล้วอะไรจะหนาวล่ะ เราต้องมาแต่เช้าพ่อบอกแล้วว่าให้ขึ้นมาก่อน ลงไปลงมาลูกไป
ทำใจละอือหือน้องคนนี้
ดูที่เองอ่ะ
สวยอยู่แล้วไม่ต้องชม
ทำไมต้องมีอีนี่ด้วย
มันน่ารักอ่ะ แก่นมะกรูดหมาเยอะมากค่ะ หมาช่ำค่ะ เมื่อกี้มีอยู่ประมาณสิบ ไม่ประมาณเกือบสิบ
ห้าหกตัว
เกือบสิบตัว นั่นแหละ อุ้ยตัวดำมาอีกแล้วอีกหนึ่งตัวน่ารักอะตัวนี้น่ารัก เนี่ยทุกคนเห็นหมาตัวเล็กไหม
เออ
แล้วคือแบบพี่เขาให้อาหารไปมันก็เลยตามไปด้วย แต่ละตัวก็คือแบบ พี่เขาให้แซนด์วิช มีตัวนั้น สี่สิบแปดกำลังจะลงจากแก่นมะกรูด ตอนนี้เราอยู่ที่ปตทด่านช้างนะจ๊ะ เราพา Daddy มาเติมมาเขาเรียกว่าอะไร มาชาร์จรถนะจ๊ะด้วย อี วี Station เหมือนเดิม รอ ระหว่างรอเรามากินไก่ เค เอฟ ซี รอนะจ๊ะ ไปกัน ไปตีสี่กลับเกือบห้าโมงก็คือตอนนี้ใกล้ถึงแล้วแต่ยังไม่ถึง ไปกัน ไม่ต่อ มากินชีสเค้กหน้าชีสกัน เราได้มาแล้ว hardcore eating คือเค้กมันจะหวานชีสชีสมันจะเค็ม ถ้าที่คิดไว้นะ
อร่อยไหม
ชีสไม่เค็มมาก หกโมงสามสิบห้าถึงบ้านแล้ว